อ่าวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอะไรตาล
วันนี้วันอังคารครับ
วันนี้วันอังคาร วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ แม่ช่วงเช้านะครับ เวลาเร่งเร่งรีบรีบนะครับก็ ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เมื่อเช้านะครับก็มีเฉี่ยวชนนะครับหน้าบ้านเลยนะครับ <coughs> นี่ เป็นเวฟร้อยสิบไอปีสองพันยี่สิบสองเลยนะครับตัวนี้ โอ้ไฟเลี้ยวยังไม่ปิดเลย วิ่งได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโล นะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน นี่หน่วยกู้ภัยก็ยังมานะครับสดๆร้อนๆเลยเป็นยังไงตามชนกันตรงไหน
ตรงนี้เลย
ฮะ
ทางวัดใจนี่เลย
นี่ทางวัดใจนะ เออเอาเมื่อกี้
ยายแกจะเลี้ยวแต่ข้างหลังตัดหน้าขึ้นเลย
เจ้าของรถคันนี้ ฮะ
ยายแกจะเลี้ยวปั๊บแกชนท้าย
อ๋อ แกจะเลี้ยวพอพอดีมันน่าจะมา
มาเร็ว
มาน่าจะมาเร็วแล้วก็มาชิดๆกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมาชนท้าย
นี่ที่ชนท้ายลงเลย
แล้วรถที่ชนไปทางเดียวกัน
ทางเดียวกันแล้วก็เลี้ยวทางการไฟฟ้า
อ๋อตามหาคู่กรณีไม่เจอนะครับ คู่กรณีก็ บิดหนีไปเลยนะครับนี่ตานี่แผล นี่นะครับ กระจกเบี้ยวอ่าเดี๋ยวให้เจ้าของรถมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ พักเท้านะครับขวาเบี้ยว <coughs> มาอ่าดีแล้วครับคนปลอดภัย รถไม่เป็นไรซ่อมได้ อืม วันนี้นะครับก็เป็นวันฉุกละหุกหน่อยนะครับพอดีรถกู้ภัยก็ เหลือทำงานอยู่คันเดียวช้าหน่อยนะครับ ก็นั่งรอกันประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงพอดีแต่สำหรับกู้ภัยนะครับโอ้คนนี้นะครับมาตั้งแต่ รู้เรื่องนะครับรู้ข่าวปุ๊บปั๊บมาเลยนะครับ อ่ะก็ฝากนะครับใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะครับดีนะที่ยายจะใส่หมวกกันน็อกนะตาลเนาะนี่หมวกกันน็อกนะครับที่ผมบอกนะครับย้ำนักย้ำหนานะฮะ
แล้วหัวลงก่อนเลย
อ่าหัวลงก่อนเลยนี่สุดยอดสุดยอดนะครับผมอย่างน้อยต้องใส่หมวกนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ